สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ แอร์ออร์คิด กันนะครับ ไม่ได้จะพามาดูกล้วยไม้นะครับ เราจะพามาจับผึ้งกัน นี่ครับ มันอยู่ใต้กระบองเพชรยักษ์
เห็นไหมครับ ประชากรเขาล้นออกมาข้างนอกเลยครับ แสดงว่าข้างในนี่น่าจะแน่นนะครับ อ่า เราเปิดด้านบนนะครับ เห็นรวง เห็นรวงนะครับ เดี๋ยวเราจะพลิกดูข้างในกันนะครับ โอ้ ประชากรเยอะมากครับ แน่นเลย อันนี้เราก็ค่อยๆค่อยๆตัดรวงนะ ค่อยๆตัดรวงออก แล้วเราก็มาเซตลงคอนกันนะครับ เราก็นำคอนนะครับ ขึงลวดเพื่อจะช่วยพยุงรวงเขาไว้นะครับ อันนี้คือเราเลือกมาแล้วนะครับ หลังนี้ครับประชากรเยอะแล้ว ตัวอ่อนก็เยอะครับ เห็นไหมครับ ขาวๆ ขาวๆในในรวงหลังนั่นคือตัวอ่อนเขาทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วรังนี้หาอาหารเก่งมากครับ ขา ขาผึ้งงานที่เขาออกไปหาอาหารกลับมานะครับ ติดเกสรมาทุกตัวเลยครับ อ่า เราก็เซตรวงนะครับ เซตรวงลงคอน คอนนี้เราจะใช้สองรวงเลยครับ เนื่องจากว่ารวงเขาไม่ใหญ่มากนะครับ เราเซต เซตรวง ใส่รวงเข้าไปสองรวงเลยในคอนเดียว เพื่อที่จะบังคับเขาให้ทำรวงใหม่ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ จะได้มีพื้นที่สร้างประชากรเพิ่มอีกนะครับ อ่า รวงนี้เราก็เพิ่งตัดมาจากกระถางนะ เราก็จะเอามาเซตลงคอน แล้วเราต้องใช้หนังยางนะครับ ช่วยพยุงยึดเขาไว้ให้แน่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไม่พยุงยึดเขาไว้เนี่ย รวงเขาจะหล่นนะครับ เมื่อเราพยุงยึดไว้แล้ว ใส่ ใส่ไปในกล่องนะครับ ประมาณ สองสาม วันเขาก็จะเริ่มซ่อมแซมรวงนะครับ เขาก็จะสร้างรวงใหม่ขึ้นมา ยึดรวงเขานะครับ ขึ้นมาติดกับคอนนะครับ จากนั้นเขาก็จะค่อยๆกัดหนังยางทิ้งไปเองนะครับเรารัดหนังยางไว้ให้ค่อนข้างแน่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขนย้ายไปที่อื่นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ขาวๆนั่นคือตัวอ่อนเขาทั้งนั้นเลยนะครับ ที่อยู่ในดักแด้ อ่ารวงนี้ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกรวงนะครับ มีทั้งรวงเก่ารวงใหม่นะครับรวงที่เราใช้เซตได้เราเลือกมาแค่สี่ สี่รวงนะครับ สี่รวงที่เราจะเซตลงคอนะครับ ส่วนอีกสองรวงอ่าซึ่งเป็นรวงที่เก่าแล้วเราก็จะไม่ใช้นะเราจะทิ้งไป เดี๋ยวเขาก็จะสร้างรวงใหม่เพิ่มขึ้นมาเองนะครับ บนคอนด้านบนนะครับในหลอดพลาสติกนั่นคือนางพญาเขานะครับเราจับนางพญาเขาไว้ แล้วลูกๆเขาจะไม่หนีไปไหนนะครับนี่เห็นไหมครับขาเหลืองๆที่ติดมาตรงขาเหลืองๆนั่นคือเกสรดอกไม้ที่เขาไปหามานะครับ อันนี้คือน้ำผึ้งที่เราเหลือจากการตัดเซตรวงนะครับ เรามาเปิดเช็คกันเลยครับประชากรเข้ารังหมดแล้วเราก็ ทำการปิดกล่องขนย้ายไปยังที่ใหม่ที่เราจะตั้งกล่องเขาไว้เพื่อหาอาหารได้เลยนะครับ ไปถึงแล้วเราก็เปิดรวงให้เขาหาอาหารได้เลย